อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อันความดีทำไว้กับใครนั้น ไม่มีวันลับหายในภายหน้า กายอาจเลือนลับหายจากสายตา ดีไม่ลาลับหายจากสายใจ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ข้อคิดให้กำลังใจ สุขใจทุกครั้งที่ได้คิดตาม ท่านผู้ฟังครับ หากว่าในวันนี้เรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้า รู้สึกท้อแท้กับชีวิต ก็อยากที่จะให้ท่านผู้ฟังได้ลองรับฟังข้อคิดนี้ไปจนจบเสียก่อน หากว่าได้พิจารณาตามให้ดีแล้ว ก็อาจจะสร้างกำลังใจที่ดีขึ้นก็ได้ครับ ในวันใดที่เรามีความรู้สึกว่าแย่ และก็มีความท้อแท้อย่างมากที่สุด ก็ขออย่าได้มัวแต่หวังกำลังใจจากคนอื่นเลยนะครับ ก็เพราะว่าสิ่งที่เรานั้นจะต้องทำมันในทันที ก็คือการที่เราจะต้องให้กำลังใจกับตนเองก่อนเป็นอันดับแรก ก็ขอกล่าวไว้เช่นเดิมครับ ว่าก็คงจะไม่มีใคร ที่จะให้กำลังใจเราได้ดีไปกว่าการที่เราให้กำลังใจตนเองครับ และไม่ว่าในวันนี้เราจะต้องประสบพบเจอกับอุปสรรคปัญหา เรื่องราวที่มันเลวร้ายต่างๆ ที่ได้ถาโถมเข้ามาในชีวิต เราก็จะต้องอดทนกับมันครับ และก็ให้กำลังใจตนเองเอาไว้ว่า อย่าพยายามที่จะคิดอะไรก็ตามที่มันเป็นการบั่นทอนจิตใจของตนเองเลย ก็ในบางเวลานั้น โดยเฉพาะในเวลาที่เราแย่ที่สุด เราก็มีความจำเป็นที่จะต้องพึ่งตนเองก่อนเป็นอันดับแรกครับ ก็ขอให้เราท่านทุกคนมีความพยายามที่จะยืนให้ได้ด้วยตัวของเราเองนะครับ ก็เพราะว่าเราก็คงจะไม่มีทางรู้หรอกครับ ว่าในวันที่เราจะต้องพบเจอกับอุปสรรค หรือในวันที่เรารู้สึกท้อแท้เหนื่อยล้า สิ้นหวังที่สุดในชีวิตนั้น ก็ไม่มีทางรู้ได้ว่าในวันนั้น เราจะยังคงเหลือใครบ้างที่จะยืนอยู่เคียงข้างเรา แต่ที่เราจะสามารถมั่นใจได้อย่างแน่นอนเลย นั่นก็คือไม่ว่าเราจะแย่แค่ไหน เราก็จะต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับตนเองให้ได้ เพราะไม่มีใครที่จะให้กำลังใจเราได้ดีไปกว่าการที่เราได้ให้กำลังใจกับตนเองอีกแล้วครับ ก็ขอให้ลองมาพิจารณาข้อคิดให้กำลังใจตามแต่ละข้อดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง การที่คนอื่นไม่ให้โอกาสเราก็ยังไม่น่าเศร้าเท่ากับเราไม่ให้โอกาสตนเอง สอง อย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่และอย่าแคร์สายตาใครตราบใดที่เรายังหายใจด้วยจมูกของตนเอง สาม คนฉลาดไม่ใช่ผู้ชนะการโต้แย้ง แต่ทว่าคนฉลาดก็คือผู้ที่ออกห่างจากการโต้แย้งความขัดแย้งทั้งปวงตั้งแต่เริ่มต้นครับ สี่ กระจกไม่เคยดูถูกใคร มีแต่คนไม่มั่นใจที่ดูถูกตนเอง ห้า อย่าเป็นคนเก่งที่แล้งน้ำใจ แต่จงเป็นคนธรรมดาทั่วไปที่มีน้ำใจและไม่เห็นแก่ตัว หก คนที่ใช้ชีวิตคุ้มค่าก็คือคนที่ได้ทำในสิ่งที่อยากจะทำ ไม่ใช่เพราะได้ทำในสิ่งที่คนอื่นอยากจะให้ทำครับ เจ็ด ไม่ว่าใครจะดูถูกเราก็ปล่อยให้เขาดูถูกไป แต่จงท่องให้ขึ้นใจไว้ว่าเราจะไม่ดูถูกตนเองครับ แปด มองปัญหาให้เหมือนกับเม็ดทราย ที่ถึงแม้มันจะมีเยอะแยะมากมาย แต่เม็ดทรายมันก็เล็กนิดเดียวครับ เก้า ไม่มีอะไรที่เสียเวลาไปมากกว่าการที่จะคิดย้อนกลับไปแก้ไขอดีต สิบ ไม่มีใครที่จะเกิดมาไร้ค่า มีแต่คนที่โง่ที่สุดที่ยังฉลาดในบางเรื่อง และคนที่ฉลาดที่สุดที่ก็ยังโง่อยู่ในหลายเรื่องครับ สิบเอ็ด คนที่ไม่เคยหิวย่อมไม่ซาบซึ้งถึงรสของความอิ่ม สิบสอง ไม่มีอะไรที่ช้าเกินไปในการที่จะทำในสิ่งที่ตนเองฝัน สิบสาม ปัญหาทุกอย่างล้วนอยู่ที่ตัวเราทั้งสิ้น ยินดีกับสิ่งที่ได้มาและยอมรับกับสิ่งที่เสียไป สิบสี่ ความสำเร็จที่ผ่านความล้มเหลว ย่อมที่จะมีความหอมหวานยิ่งกว่าเดิมครับ สิบห้า อันตรายที่สุดของชีวิตของคนเราก็คือการคาดหวัง และเมื่อกล้าที่จะเผชิญกับอันตรายก็จงจะได้ยอมแพ้ ถ้าหากว่าเรายังไม่ได้พยายามอย่างเต็มที่ เหตุผลของคนคนหนึ่งก็อาจจะไม่ใช่เหตุผลของคนอีกคนหนึ่ง ถ้าเราไม่ลองก้าวเราก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าทางข้างหน้านั้นมันเป็นอย่างไรครับ สิบหก มีแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ที่มีค่า ไม่มีวันหน้าหรือวันหลัง สิบเจ็ด หลังพายุผ่านไป ฟ้าย่อมสดใสเสมอ สิบแปด หัวใจของการเดินทางไม่ได้อยู่ที่จุดหมาย หากอยู่ที่ประสบการณ์สองข้างทางมากกว่า และสุดท้ายข้อ สิบเก้า คนเราไม่ต้องเก่งไปเสียทุกอย่าง แต่จงสนุกกับงานทุกชิ้นที่ได้ทำครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาพูดคุยทำความเข้าใจกันต่อในอีกหัวข้อหนึ่งนะครับ ก็ขอมาพูดกันถึงหัวข้อเรื่อง จงได้ขอบคุณ คนที่เขาได้เคยทรยศหักหลังต่อคุณ ท่านผู้ฟังครับ และเมื่อได้กล่าวมาเช่นนี้ ก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่มีความฉงนใจอยู่ไม่น้อย ว่าเหตุใดจึงได้กล่าวไปเช่นนั้น และถ้าจะถามว่าด้วยเหตุผลอะไรที่เราควรจะต้องไปขอบคุณคนที่เขาได้เคยหักหลัง คนที่เขาคิดไม่ซื่อต่อเรา ก็ขอให้ลองมาพิจารณากันดูก่อนครับ ซึ่งจริงๆแล้วแนวคิดนี้นั้นก็เป็นแนวคิดในแง่บวก ในด้านของความเมตตาที่จะเสริมสร้างพลังบวก ทั้งยังจะทำให้เรานั้นได้เข้าใจสัจธรรมความจริงของโลกมากขึ้นครับ และในส่วนที่เป็นเหตุผลที่เราควรจะต้องขอบคุณ คนที่ได้เคยหักหลัง คนที่ได้เคยคิดไม่ซื่อสัตย์กับเรานั้น ก็เพราะว่าพวกเขาเหล่านี้ก็เปรียบเสมือนครูที่สอนให้เราได้รู้ว่า โลกใบนี้มันก็ไม่ได้มีแต่ด้านที่สว่าง แต่ทว่ามันก็ยังมีด้านมืด ด้านที่ไม่ดีในจิตใจของมนุษย์คนเรานี้ ให้เราได้เรียนรู้ ให้ได้ทำความเข้าใจอีกมากมายหลายประการ คำว่าขอบคุณก็ไม่ได้แปลว่ายอมจำนนต่อคนที่ทำไม่ดีกับเรา ขอบคุณไม่ได้หมายถึงยอมทนให้เขาทำไม่ดีต่อไป แต่ทว่าคำว่าขอบคุณนี้ก็เปรียบเสมือนการฝึกจิตฝึกใจของเราให้ดียิ่งขึ้น เป็นการยกระดับจิตใจให้เกิดความเข้มแข็งในระดับของจิตวิญญาณ หากว่าได้มีใครสักคนหนึ่งที่เขาได้เคยทรยศต่อเราแล้ว เราก็ต้องขอบคุณเขาคนนั้น ก็เพราะว่าเขาเราก็จึงได้เกิดการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเขาเราก็จึงคิดหาวิธีเอาตัวรอด เพราะว่าเขาที่สอนให้เราได้เรียนรู้ถึงด้านมืดของคนอีกคนหนึ่ง การทรยศก็คือของขวัญที่คนคนนั้นได้หยิบยื่นให้เราแบบที่ไม่รู้ตัว ในขณะที่เขากำลังดีใจ คิดว่าเขาได้ทำให้เราลำบากได้ ทว่าในขณะเดียวกันนี้ เราก็กำลังเรียนรู้และก้าวผ่านคนแบบนั้นไป ทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำก็เรียกว่าการเติบโต ทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำก็เรียกว่าการเปลี่ยนแปลงครับ ก็หากว่าเราจะไปอ้อนวอนขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย นั่นก็แปลว่า เราเชื่อมั่นศรัทธาในเทวานุภาพในอำนาจการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าหากว่าเราได้อ้อนวอนแล้ว แต่ทว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้ช่วยอะไร นั่นก็แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็เชื่อมั่นในศักยภาพของเราเช่นกันครับ หากว่าเราจะเปรียบชีวิตให้เหมือนกับการเดินทางไปในที่ใดที่หนึ่ง ชีวิตก็เปรียบเหมือนการเดินทางขึ้นเขา ซึ่งการเดินทางในลักษณะนี้มันก็ย่อมที่จะมีทั้งขาขึ้นและขาลงครับ ขาขึ้นมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันมักจะเหนื่อยและก็จะต้องลำบาก แต่มันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนเช่นกันครับ ว่ามันจะพาเราไปสู่จุดที่สูงกว่า เราจึงจะสามารถสัมผัสได้ว่าการได้ยืนอยู่บนยอดเขานั้นมันวิเศษถึงเพียงใด มันก็อาจจะเหนื่อยหน่อยก็ให้พักสักครู่แต่ก็อย่าได้ละทิ้งกลางคัน เพราะในขณะที่เรารู้สึกเหนื่อยเราก็กำลังอยู่ใกล้ยอดเขาเข้าแล้ว ในขณะที่เรากำลังพยายามเราก็กำลังเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกที ก็ไม่มีใครที่จะสมหวังไปซะทุกเรื่องหรอกครับ และก็ไม่มีใครที่จะสมหวังทั้งชีวิตเช่นกัน ก็เมื่อเราต้องเจอกับความทุกข์ความไม่สมหวังคำตอบที่ดีที่สุด ก็คือจะต้องอดทนและก็จะต้องผ่านมันไปให้ได้ครับ ก็ขอให้ได้พิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง หากว่าเราไม่พอใจใครขอให้ได้คิดไว้แค่นี้ท่านผู้ฟังครับ ในเวลาที่เราเกิดไม่พอใจใครสักคนหนึ่ง ก็ขอให้ได้เฉยๆเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งทำอะไรด้วยอารมณ์ หรือในขณะที่เรามีความโกรธ ก็เพราะว่าสิ่งที่แน่นอนอย่างหนึ่งก็คือเมื่อได้ทำลงไปแล้วมันก็มีแต่จะทำให้ทุกๆอย่างนั้นแย่ลงครับ การที่เราจะไม่พอใจก็ขอแค่ทำเป็นเฉยๆอดทนหากว่าไม่ไหวก็ขอแค่เดินหนี ถอยออกไปหาทำอะไรที่มันมีความสุขให้กับชีวิต เพราะยิ่งถ้าเราอยู่ตรงนั้นอารมณ์มันก็จะยิ่งร้อน และก็อาจจะทำให้ทุกๆอย่างนั้นมันพังเพียงเพราะอารมณ์เพียงชั่ววูบ ก็เชื่อกันไหมล่ะครับว่าเรื่องของอารมณ์ชั่ววูบนี่แหละครับ ที่มันเกิดขึ้นเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆแต่ทว่ามันก็กลับเป็นเรื่องที่อันตรายจริงๆและก็อาจที่จะก่อให้เกิดผลเสียในระยะยาวได้ ก็แม้แต่คนที่รักกันมาตลอดหลายปี ก็อาจที่จะเลิกกันได้ง่ายๆเพียงแค่การใช้อารมณ์ชั่ววูบนี่แหละครับ และในช่วงระยะเวลาที่ว่านี้ก็เป็นเรื่องธรรมดา ที่เรามักจะไม่รู้สึกตัวว่าเราได้เผลอทำอะไรลงไปบ้าง ก็เพราะตอนที่อารมณ์มันได้เข้ามาควบคุมนั้น สิ่งหนึ่งที่เราจะสูญเสียไป ก็คือสตินั่นเองครับ และเมื่อไรซึ่งสติมันก็จะไม่มีเหตุผล เพราะฉะนั้นก็จึงเป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องฝึกสติ และก็จะต้องรู้จักวิธีควบคุมวิธีจัดการกับความโกรธ แต่ที่แน่ๆนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องที่ยากอย่างแน่นอนสำหรับหลายๆท่าน และมันก็เป็นเรื่องที่ธรรมดาที่เป็นวิสัยปกติของปุถุชนสามัญเช่นเราท่านทั้งหลายที่ย่อมจะมีโอกาสถูกอำนาจของความโกรธเข้าครอบงำได้ทุกขณะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการพยายามที่จะควบคุมอารมณ์ของเราอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาอยู่เหนือเหตุผลของเราได้เป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นแล้วเราก็อาจจะต้องเสียใจกับสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดลงไปก็ได้ครับ อย่าได้ปล่อยให้อารมณ์เพียงชั่ววูบมาทำลายความสัมพันธ์ของเรา ที่ได้สร้างมาอย่างยาวนานเด็ดขาดก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่คุ้มกันเลยครับ ที่จะต้องแลกมากับความรักแลกมากับมิตรภาพความหวังดีต่างๆที่เราได้สร้างมันขึ้นมา ก็ขอให้ได้มีสติใช้เหตุผลให้มาก พยายามที่จะสงบอารมณ์ให้ได้ ถ้ามีคนหนึ่งร้อน อีกคนก็จะต้องเย็น อย่าได้ปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบนั้นมาควบคุมคนทั้งสองคน ไม่อย่างนั้นแล้ว ความสัมพันธ์ของท่านทั้งหลายนี้ มันก็อาจจะพังลงได้ครับ หากว่าเรารู้สึกไม่พอใจใคร ก็โปรดได้เชื่อเถอะครับ ว่าให้เฉยๆไว้ก็พอ รอให้ความรู้สึกให้อารมณ์ที่มันไม่พอใจนี้ ให้มันได้ผ่านไปเสียก่อน ก็เพราะว่าความรู้สึกมันก็เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ และคนเราโดยมากนี้ก็มักที่จะชอบปล่อยให้อารมณ์ในด้านลบๆที่มันได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว ให้มันได้เข้ามาครอบงำตัวเองกันอยู่เสมอ ซึ่งก็หลายต่อหลายครั้งแล้วที่อารมณ์ทั้งหมดทั้งมวลนี้ มันได้ย้อนกลับมาทำร้ายแม้กระทั่งความรู้สึกของตนเอง และก็คนรอบข้างคนที่อยู่รอบตัวไปพร้อมๆกัน เพียงเพราะการไม่รู้จักควบคุมอารมณ์ในระดับที่ดีมากพอ รวมถึงการที่ไม่ยอมเตือนตนเองไว้อยู่เสมอ ว่าอารมณ์โกรธนี้มันก็เป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบ ที่เกิดขึ้นได้เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่จะฆ่าความโกรธได้ก็คือสติความระลึกรู้นี่แหละครับ ทางที่ดีที่สุดก็อย่าได้เอาตัวเองเข้าไปเสียหายเพราะมันจะดีกว่า จงได้หลีกเลี่ยงการทำให้สถานการณ์ย่ำแย่ลง หากว่าเราได้มองเห็นแล้วว่า สถานการณ์ที่มันร้อนเป็นไฟอยู่ตรงหน้านี้ เริ่มเกิดความย่ำแย่ลงแล้ว จนถึงขั้นที่เริ่มสัมผัสถึงความรู้สึกไม่พอใจที่มันมีอยู่ในตนเอง เมื่อรู้ถึงความรู้สึกตนเองได้แล้ว ก็ควรจะทำใจให้เย็นมากขึ้น โดยการใช้สติ ใช้ความนิ่งเงียบ ใช้ความสงบเข้าสยบต่อเหตุการณ์ทั้งหมด ที่กำลังเผชิญอยู่ และก็หลีกเลี่ยงการพูดคุย หรือการปะทะคารมกับคนอื่นๆ และหากกลัวว่าจะเผลอพูดอะไรที่รุนแรงออกไป ก็ขอให้จงรอให้ใจเย็นขึ้นเสียก่อน รอให้ลมหายใจเราผ่อนคลายมากกว่านี้ แล้วก็ถึงเริ่มพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาด้วยเหตุและผลที่มันดีพอ และหากว่าเราสามารถจะทำได้เช่นนี้ มันก็จะเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับตัวของเราเองครับ ก็เพราะว่าภาพลักษณ์ที่ดีนี้ก็ถือเป็นสิ่งที่จำเป็นในการใช้ชีวิตในทุกๆบริบทของสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมของวัยทำงาน ที่มักจะต้องเจอกับอุปสรรคกับปัญหาต่างๆ รวมถึงผู้คนมากหน้าหลายตา ซึ่งก็เป็นสาเหตุสำคัญของความขัดแย้งและความใจร้อนที่มันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ และถ้าหากว่าเราสามารถที่จะควบคุมตัวเอง รวมไปถึงสถานการณ์ตรงหน้าได้อย่างเหมาะสม ก็อาจจะทำให้ถูกมองด้วยความชื่นชมจากสายตาของคนรอบข้างได้ว่า เราเป็นผู้ที่มีวุฒิภาวะที่มากพอในการเป็นตัวช่วยเรียกสติ ในหลายครั้งนั้นที่ความนิ่งเงียบมันก็มักจะเป็นตัวช่วยที่ดีในการใช้เรียกสติกลับคืนมา เพราะก็เปรียบเสมือนว่า เราได้ทำการระลึกรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน และได้ทบทวนถึงเรื่องราวต่างๆ และหากว่าเรามีสติภายใต้ความเงียบเหล่านี้ ซึ่งมันก็จะมีส่วนทำให้เราสามารถฉุกคิดถึงอะไรต่ออะไร อย่างที่ได้เคยมองข้ามไปได้ ซึ่งความเงียบที่มันเป็นความสงบ มันก็จะทำให้เราได้กลายเป็นคนที่ใจเย็นมากขึ้น และเมื่อเราได้ฝึกให้ตนเองได้หัดใช้สติภายใต้ความนิ่งเงียบที่มีอยู่มากขึ้น ก็อาจที่จะมีส่วนที่ทำให้เรานั้นได้กลายเป็นคนที่มีความใจเย็นอยู่ภายในตนเองมากยิ่งขึ้นด้วย ซึ่งสิ่งสำคัญของความใจเย็นนี้ก็จะเป็นข้อดีที่จะทำให้เราได้เกิดความผิดพลาดกับสิ่งต่างๆ ที่ค่อยๆลดน้อยลง และก็จะช่วยลดทอนการทำให้ตนเองและคนรอบข้างเสียความรู้สึกได้มากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ เรื่องบางเรื่องนั้นก็ได้ถูกจัดว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เราเสียเวลาชีวิตไปโดยเปล่าประโยชน์ โดยเฉพาะกับเรื่องที่มักใช้แต่อารมณ์เป็นที่ตั้ง ไร้ซึ่งเหตุผลต่างๆ และวิธีที่สมควรที่เหมาะจะใช้เป็นทางออกมากที่สุด ก็คือเราควรที่จะมองข้ามปัญหาด้านอารมณ์เหล่านั้นไปเสียก่อน แล้วหันมาเปลี่ยนเป็นการมองหาสาเหตุ รวมไปถึงเหตุและผลที่เหมาะสมว่าอะไรที่มีส่วนสำคัญ ที่มันทำให้เกิดสถานการณ์ที่มันแย่ๆพวกนี้ขึ้นมา ก็จะเป็นการดีกว่าที่จะก้าวไปสู่จุดที่มันแตกหักครับ และก็เชื่อว่าคนเราโดยมากนี้ ไม่ว่าจะเป็นใครต่อใคร ก็ต่างไม่อยากจะสร้างความร้าวฉานหรือจุดแตกหัก ที่เป็นเรื่องของความสัมพันธ์และมิตรภาพให้ได้เกิดขึ้นกับตนอย่างแน่นอน เพราะมันก็คงจะดูไม่ใช่เรื่องที่สมควรเท่าใดนัก ถ้าหากว่าในวันหนึ่งจะต้องเลิกรู้จักกันไป เพียงเพราะปัญหาทางด้านอารมณ์ที่ไม่รู้จักควบคุมตนเองให้ดีครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่กระผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้สามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับหลักการและแนวทางในการดำเนินชีวิตของท่านได้ เพื่อที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยะเยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ